เนี่ยครับสองตัวนะครับ เนี่ยเห็นแต่หางนะครับ เนี่ยครับ มันซูมเยอะไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ นะครับนะครับแลนนะครับ เนี่ยครับ แลนสองตัวนะครับตัวใหญ่เลยนะครับ ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวลาวใต้นะครับ เรียบเอ่อเนี่ยครับมาเดินป่านะครับ เนี่ยครับต้นไม้ต้นนี้นะครับผม ต้นใหญ่นะครับ ที่ว่าอยู่กลางป่านะครับเนี่ยครับ แล้วอย่างนี้นะครับ ผมเข้าไปดูแล้วนะครับ ใต้ใต้ต้นไม้นะครับตัวนี้เป็นรอยสัตว์ป่านะครับ อันนี้ครับดูขนาดต้นนะครับ ไม่ต้องถามถึงอายุนะครับ ถ้าถ้ามันไม่กวง ตรงข้างนะครับ ผมว่าน่าจะประมาณเกือบสิบคนโอบได้นะครับ แล้วผมมาเจอตัวนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี ดูนะครับ นี่ครับ นะครับโอ้มันมืดนะครับเสียดายมากครับ เสียดายนะครับมันมืดนะครับแล้วก็ย้อนแสงด้วยนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับมันจะเป็นแลนนะครับสองตัวเกาะตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย แลนนะครับตัวใหญ่มากนะครับสองตัวนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูใหม่นะครับเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะส่องไฟฉายโทรศัพท์ให้ดูนะครับ เป็นแลนนะครับสองตัวนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ size big เลยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะส่อง ไฟฉายให้ดูนะครับ เนี่ยมาเจอนะครับโดยบังเอิญนะครับแล้วก็มี ค้างคาวนะครับ นะครับไฟเดี๋ยว เห็นไหมครับไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องมองเห็นนะครับ GoPro นะครับ ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายก็ได้นะครับ เดี๋ยว มองไม่เห็นนะผม GoPro มองไม่เห็นนะครับ นะครับเห็นเห็นเห็นแต่ขาวๆนะครับ เป็นแลนนะครับสองตัวใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ ไซส์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับอยู่กลางป่าลึกนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาต อ่าใช้โทรศัพท์นะครับถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น ต้นไม้ที่ว่ามันมันอยู่นะครับมันจะเป็นโพรงนะครับ อันนี้ครับ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ต้นใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ถ่ายให้ดูนะ เอฟ ซี ครับ แป๊บนึงนะครับ แล้วข้างล่างมีเสียง เสียงเหมือนไก่ป่าครับเดินขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ รอยแลนนะครับ มันไต่ขึ้นนะครับเนี่ยครับเศษไม้ตกกระจายเลยครับ เนี่ยครับทางเข้าทางออกมันนะครับเนี่ยครับ มันน่าจะอยู่บนบนต้นนี้นะครับเนี่ยครับ จะให้ดูทางที่ว่ามันไต่ขึ้นไปนะครับเนี่ยครับ กิ่งไม้ลอกหมดเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับแลนนะครับสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้โทรศัพท์ถ่ายให้ดูนะครับเผื่อมองเห็นนะครับ ดูให้ดูนะครับ เนี่ยครับตรงตรงกิ่งไม้ที่ว่ามัน มันขึ้นไปแล้วมันลอกนะครับ นี่ผมซูมซูมสุดๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ส่องขึ้นไปดูนะครับว่า จะเจอไหมนะครับ กล้องโทรศัพท์นะครับ เมื่อกี้เป็น GoPro นะครับไม่เจอนะครับ นะครับนะครับนะครับโทรศัพท์เจอนะครับ กล้องโทรศัพท์พอมองเห็นลางๆนะครับนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ กล้องไม่ซูมนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ อ๋อมีมีค้างคาวด้วยครับ เนี่ยครับเนี่ยครับสองตัวนะครับ เนี่ยเป็นแต่หางนะครับ เนี่ยครับ มันซูมเยอะไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ นะครับนะครับแลนนะครับ เนี่ยครับ แลนสองตัวนะครับตัวใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นแลนหรืออะไรครับแต่ว่าตรงนี้มีแต่แลนนะครับ ในป่านะครับ แล้วผมไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมานะครับ ก็มาให้ เอฟ ซี ดูนะครับ บางคนที่ชื่นชอบ นะครับนะครับนะครับ มันหลบแล้วนะครับหลบแล้ว นะครับนะครับหลบไปแล้วครับ ไต่ขึ้นไปแล้ว ไต่หายไปแล้ว ไต่ไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ไต่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะซูมออกให้ดูนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยลึกมากนะครับ เนี่ยครับต้นไม้ที่มันขึ้นนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวก็ กดติดตามด้วยนะผมเนี่ยครับต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะครับ เนี่ยครับต้นใหญ่มากครับโอ้ ต้นไม้นะครับ อยู่ในป่านะผม มาเจอแลนสองตัวนะครับ ก็ต้องจบคลิปไว้แค่นี้นะผม เดี๋ยวยังไงผมก็จะปล่อยไว้นี่นะครับ แลนนะครับ ก็โอเคครับผม